สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมทิตโกเนียมนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลมหัศจรรย์ตะเคียนนคราแห่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญานะคะ เป็นเจ้าที่ดูแลที่ตะเคียนนคราที่นี่ค่ะ
ที่ตะเคียนนคราแห่งนี้นะคะ เราเปิดให้ชม มาชมบารมีแม่ค่ะ ให้ผู้คนได้รู้ว่า มีแม่อยู่ตรงนี้นะนับเป็นพันๆต้นค่ะ เราอยากจะให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า แม่น่ะอยู่ตรงนี้เยอะ เรามีตรงนี้เยอะมาก อยากให้มีแบบว่าคนเป็นบุญสัมพันธ์มาเที่ยวมาชมที่นี่อะค่ะ
สถานที่แห่งนี้ก็ก่อตั้งที่สนามกอล์ฟบลูซัฟไฟร์นะคะ ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟของกำนันหยุน หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เปิดให้เข้ามาบริการตั้งแต่ 9 โมงยัน 6 โมงเย็นค่ะ ก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่ดูแลตามจุดที่ อย่างเช่นคนมากราบไหว้บูชาค่ะ ได้ทุกสถานที่ค่ะ ณ เวลาที่เราได้ระบุไว้ค่ะ
ต้นไม้ต้นตะเคียนแห่งนี้นะคะ เราขุดเจอกับจากการทำเหมืองแร่ของกำนันไพบูลย์พิถาวรค่ะ เราขุดขึ้นมาประมาณ 30-40 ปีแล้วเราจับท่านกองไว้ อันนี้มีพี่ คุณพี่คุณนะคะมีบุญสัมพันธ์ได้มาพบมาเจอท่าน ก็เลย ได้เกิดเป็นบุญสัมพันธ์คือเอาท่านมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ผู้คนได้ชมให้ชมบารมีของแม่ตะเคียนแห่งนี้ค่ะ
ก่อตั้งเป็น มหัศจรรย์ตะเคียนนคราค่ะ อายุงานของเจ้าแม่ตัวเรือสามลำนี้ก็ ทางนักคดีโบราณได้พิสูจน์ออกมาแล้วก็อยู่ในระยะเวลาที่เราคิดคาดคะเนไว้ประมาณ 300 ปีแต่เกินมากกว่านั้น แต่ยังไม่ได้ระบุว่า กี่ปีที่แท้จริงค่ะ
เราเปิดให้ชมเยี่ยมชมตรงนี้นะคะ เพราะว่า เราจะได้ให้ผู้ท่านได้รู้ว่าเรามีแม่ตรงนี้ในตรง